สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราช่อง น้องขนมแฟมิลี่นะฮะ วันนี้เราจะพา มาชมการ ถ่ายทำคลิปของ ช่องน้องใหม่ครับ ช่อง น้องมุกทองคูณแฟมิลี่นะครับ เราจะซุ่มดูนะครับ นู่นครับ ว่าเขาทำยังไงนะครับ ดูนะครับ เรามาแอบดูครับ เรามาแอบดูพ่อกับลูกนะครับก็ทำคลิปกันนะครับ
รายงานตัวนะครับนี่ พอนอนเว้นก็เลยให้เบิ่ง ไปนี่ก่อนนะครับเนาะก็นั่นๆไปท่านเบิ่งก่อน
เรามาซุ่มดูนะครับ
เบิ่งก่อนถ้า เวลาก็นอนหลับ
แอบถ่ายครับ
จ้า มุก มุกเอ้ยมุก มุกจ้ามุก มุก เป็นหยังที่นอนแต่เช้า โอ้ ผมมีแห้ง คืนฝนตกครับคืนฝนตก
นี่ครับ
เลยบ่ได้นอนปานใดคืน
ว่าแจ้งว่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้ให้เพิ่ง ลักษณะน้องมุกไปในโตเลยนะครับ
แอบถ่ายครับ ดูครับ
น้องมุกนี่ เบิ่งเล็บก่อนเลยนะครับ น้องมุกนี่เล็บข้างหน้ามีแค่ขางละซีนะครับเนาะ ข้างหน้ามีแค่ขางละซี
ดูครับการถ่ายทำ
บอคือกันเลยครับช้างบางโตบางโตมีข้างหน้าหาบางโต
ฝากกดติดตามช่องน้องมุกทองคูณด้วยนะครับ
มีซีครับแต่สำหรับน้องมุกนี่มีขางหน้าขางละซีครับ ขางหลังครับขางหลังก็ ขางละซีครับรวมแล้วเป็นช้าง16เล็บนะครับตรงนี้นะ เป็นช้าง16เล็บ ใบหูใหญ่ครับใบหูใหญ่ใบหูใหญ่เป็นว่า บ่ค่อยตื่นบ่ค่อยนี่นะครับ บ่ตื่นปานใด วันนี้มาเบิ่งหางนะครับเบิ่งหาง
เบิ่งการแอบถ่ายของเราครับ
ครับ
เรา
น้องมุกนี่หาง บิดจะน้อยนะครับ บิดจะน้อยแต่บ่ถึงกับว่า
ให้ความรู้เรื่อง
ยังดีอยู่ครับ
สร้างนะครับ
แต่ว่าหาง
เพิ่นเป็นช่องที่กำลังเปิดใหม่ด้วยครับ
น้องมุกนี่หางอยากสั่นจักหน่อยเพิ่นว่า คล้ายว่าเป็นช้างตื่นไวเพิ่นว่า เพิ่นได้ยินเสียงหยังแนวใดสิมักตื่นนะครับตามตำราว่าช้างหาง
อ๋อเป็นสร้างบ่ขี้ข้านบ่ครับสร้างตื่นไว
อยากสั่นจักหน่อยนะครับเนาะ
สงสัยสิตื่นแต่ดึกครับ
แต่ว่ามื้อนี้ แต่ว่าน้องมุกนี่บ่ตื่นย้อนหยังว่าติ
ตื่นสวย
น้องมุกนี่มือยาวครับมือมาทวงครับ
โอ้มือทวง
ง่วงมันทวงครับง่วงยาว
โอ้เป็นจังซั่นไป
เลยทวงหางไว้
โอ
ก็เลยเป็นช้างบ่ตื่นครับ
้ คือบอกก้อนหินมามัดใส่รถ
มันก็ แก้กันได้นะครับมัน ต้องเบิ่งร่วมกันหลายๆอย่างก็เลยเป็นช้างบ่ค่อยตื่นบ่ตื่นครับบ่ตื่นนะครับสำหรับน้องมุกบ่ตื่น
แม่นบ่ครับ โอ้ คันว่าหางคืนก็
ครับ
เอาก้อนหินมามัดทวงไว้เด้อครับเด้อ
เอา
เพิ่นบอก
เบิ้งแขวครับแขวเนาะเป็นสร้างนี่
โอ้เบิ่งแขว แขวมีจักเล่มล่ะครับ
ขนายสองข้างนะครับบ่แม่นง่าด้วยครับเป็นสร้างพังเลย
โอ้ ขนายบ่นั่น
ครับสร้างเพศเมียครับ
โอ้ เพศเมีย
เขาเรียกว่าขนายครับ
โอ้สร้างกินหัวคนซะเนาะ
โอ้ครับ
โอ้
หิวบ่ครับ
มันอยากกินหัวเจ้าติ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับว่า
เอา
หูมื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะเว้าไปหลายเดี๋ยวท่านผู้ชมสิ
เอาเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะ
จำบ่ค่อยได้นะครับเนาะ
เอา
ให้มันหูส่ำนี้ไปก่อน
แม่นบ่
เดี๋ยวมื้อหน้าสิ บอกเรื่องไม้อีกนะครับเนาะ
เอา
ว่าเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับหยัง
หลังนะครับสร้างมันเขาเบื้องหลังอีกด้วยครับเนาะ
หลังมันเป็นหยังอ่ะ
หลังมันก็สิมี หลังจอมปราสาทหลังโครงการกล้วยมาครับมันก็มีหลายหลังเดี๋ยวสิเว้าไปในมื้อหน้ามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน
โอ้ โอ้ หลังเตาบ่มีบ่ครับ
จังกดติดตามไว้เด้อครับเด้อท่านอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสร้างนะครับเนาะ
ช่องไหนน้อ
ครับ
ช่องไหนน้อ
ช่องน้องมุกทองคูณแฟมิลี่นะครับ
โอ้น้องมุกทองคูณบ่วะติ
ขอบคุณครับ
เอาจังสั้นบ่ เอา ไปแล้วครับ จนจบคลิปเพิ่นแล้ว เอา โอ้ทองคูณงงเลย ทองคูณว่า จักว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังล่อๆเละๆอยู่น้ำสร้าง พุ่นไปละคลิป2เลยบัดนี้ ไปละทางพุ่นละบัดนี้ เอา เพิ่นสิเฮ็ดหยังอ่ะ โอ้สงสัยสิไปเอา น้ำไม้สร้างเพิ่นติ เบิ่งเด้อบัดนี้เอาเบิ่งยามเจ้าของเพิ่นบ่อยู่บัดนี้โชว์ไหมละ น่ะเอาละเอาละมึงเอา <coughs> โอ้ โอ้เบิ่งพุ่น ขนาดดึกสายถือสายยางมากะเบิ่งคลิปเจ้าของเด้บัดนี้ เอ้กูบอกถึกบ่น้อกูบอกตกลาวตกไทยบ่น้อ เอาบัดนี้ ให้สร้างกินน้ำเด้บัดนี้ เอา เบิ่ง ยางตำสร้างซะเนาะบ่เบิ่งสร้างเนาะเบิ่งแต่โทรศัพท์หลาย เอา เฮ็ดหยังอ่ะเอา กินน้ำน้ำสายยางก็เป็นบัดนี้ มาเอา คือบ่กันบ่คือก็ถ่ายใหม่เด้อ เอ้เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนกูถ่ายถึกบ่น้อ เป็นจังไดน้อคลิปกูเนาะ ผู้ชมคือบ่ติดตามกูแน่ อ่ะฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อ ช่องน้องมุกทองคูณเด้อ เอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นร้อนน่ะเออเอาเฮ็ดไป เอาสร้างน้ำคือหัวบัดนี้ เอา แสงบ่ค่อยมีเด้อมื้อนี้ มันครึ้ม ยามเว้นเพิ่นก็บ่ได้เฝ้าดอกครับนี่ แนวเฝ้าสร้างเพิ่นนี่หมานี่ล่ะ หมานี่เพิ่นเฝ้าสร้างให้เพิ่นเด้ เสียอย่างเดียวหมามันโยนหญ้าให้สร้างบ่ได้นี่ นี่แหละคนเฝ้าเพิ่นนี่หมานี่แหละมันซื้อหยังบักหลงบ่ เอา เอ๊กูสิถ่ายคลิปอีหยังน้อต่อน้อ คิดบ่ได้น้อเอาสร้างก็บ่กินน้ำบัดนี้ เพิ่นก็ว่ามันสร้างเพิ่นกินน้ำติเนาะ มันบ่กินหรอวะ เอา ทั้งขีดทั้งเบิ่งคลิปจักว่าสิขีดตึกโตสร้างบ่ตึก เฮ็ดหาไป สบายเนาะเจ้าเนาะ น้ำก็มีสายยางมาหอด โอ้ เอา ขีดแต่ทางเดียวไหล ผู้หนึ่งก็ถ่ากินน้ำอยู่นี่ท้องคุ้นก็ถ่ากินน้ำอยู่ ข้าแต่ฉีดเลนอยู่นั่นแหละ นี่แหละครับ บอกแล้วอย่าเข้าวงการยูทูบเบอร์ครับแม่นลงน้ำสร้างก็ต้องเบิ่งคลิปครับ บ่ได้เบิ่งคลิปไผดอกเบิ่งคลิปเจ้าของให้ยอดมันขึ้น เบิ่งคลิปถ่ายคลิปอยู่นั่นมืดมือบ่ได้เฮ็ดหยังครับซุมื้อนี้เช้านี่จับฮอดไก่ บ่ได้จับเลยไก่นี่ยากนำ YouTube นั่งเบิ่งการเฮ็ดการตัดต่อการหยังอยู่นั่นแหละ โอ้ยสมันยากเนาะ นี่แหละครับเทคโนโลยีเฮ็ดให้คนลืมนั่นลืมนี่ ตะกี้ฮักไก่แห้งถ่ายแต่ไก่ ซุมื้อลืมฮอดไก่ถ่ายแต่ช้าง เอาสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ช่องน้องขนุนแฟมิลี่เด้อเดี๋ยว มื้อหลังเพิ่นเฮ็ดหยังเฮาก็สิ จอบซ่อมถ่ายเพิ่นนี่แหละ บ่มีแนวถ่ายเด้ลอยถ่ายลอยหยังไป ขอบคุณครับ